ພວກຫຼານມາຮຽນວິຊາຄະນິດສາດບົດທີສອง ຈຳ ອ່າ ບົດທີສອງຕໍ່ຈຳນວນແຕ່ໜຶ່ງເຖິງສິບ ແລະ ສູນ ສະແດງວ່າອັນນີ້ເຮົາໄດ້ຮຽນຊົ່ວໂມງທີ່ຜ່ານມາແລ້ວ ບັດນີ້ເຮົາຊິມາເຂົ້າຂໍ້ທີສາມ ມາຝຶກຂຽນຕົວເລກຫຼາຍໆ ເພື່ອໃຫ້ເກັ່ງຂຶ້ນ ອ່າ ຕົວນີ້ແມ່ນພວກຫຼານຈະໄດ້ຝຶກຂຽນ ໜຶ່ງ ເຫັນບໍ່ ขีด ອ່າ ຈ້ຳເມັດສີແດງ แทนให้เลขหนึ่ง ອ່າ ຫຼືວ່າໜຶ່ງນີ້ເທົ່າກັບໜຶ່ງອັນສີແດງຕົວນີ້ เวลาเขียนให้พวกหลานเบิ่งตามนี้เลย ปึ้มพวกหลานเป็นแบบนี้เนาะ อ่า ให้พวกหลานขีดตามเส้นตัวนี้ขึ้นมาแนวนี้ เวลาขีดนี่เลขหนึ่งให้ขีดไปตามลูกศรที่เพิ่นแนะนำเนาะ นี่ขีดทางนี้ขึ้นมา เอาลงมาทางลุ่ม อันนี้ก็คือการขีดขึ้นมาทางนี้ เอาลงมาทางลุ่ม สอง บัดนี้ สอง แทนให้จ้ำเม็ดสองอัน หรือว่าจ้ำเม็ดนี่เท่ากับสอง แทนให้เลขสองนี้ได้ สอง เท่ากับจ้ำเม็ดสองอัน เลขสอง อ่า อันใดก็อย่าเนาะ ให้เขียนทั้งหัวมาคือเก่าเนาะ ให้ปฏิบัติตามนี้ บัดนี้สาม สามตัวนี้แทนให้จ้ำเม็ดสีแดงนี้สาม หรือว่าสามเม็ดสีแดงเท่ากับสาม นี่สามอัน อันนี้ก็มีสาม เลขสาม เวลาเขียนเลขสามให้เบิ่งตามตัวนี้เลย ให้พวกหลานเขียนไป อันนี้ สี่ สี่นี่แทนให้จ้ำเม็ดสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่เท่ากับสี่ตัวนี้ เขียน วันนี้เวลาเขียนเลขสี่ให้เบิ่งเด้อ เลขสี่นี่ เขียน เขียนแบบใด บัดนี้ให้จ้ำ เห็นบ่จ้ำสีแดงอยู่นี่ นี่ นี่ จ้ำสีแดงนี่ขีดลงมาทางนี้ ขีดไปทางนี้ แล้วขีดลงมาเบื้องนี้เด้อ บัดนี้เลขห้า ห้านี่แม่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จ้ำเม็ดห้าอันนี้แทนให้เลขห้านี้ได้เนาะ เท่ากับหรือว่าเท่ากับเลขห้า เวลาเขียนเลขห้าให้พวกหลานเบิ่งจ้ำเม็ดสีแดงน้อยๆอยู่นี่นี่ ขีดลงมาทางนี้ก่อน แล้วก็ขีดไปทางนี้ แล้วจึงขีดหัวมันนี้ อ่า ให้พวกหลานปฏิบัติตามนี้เด้อ บัดนี้ ข้อที่สี่ มาเขียนจำนวนนำกัน อ๋อ อันนี้แม่นแนะนำให้พวกหลานนับจำนวนที่อยู่ในบล็อกตัวใดตัวนั้น แล้วให้พวกหลานเขียนจำนวน ตัวอย่างว่าหนึ่ง สอง สาม แสดงว่าอยู่ในบล็อกตัวนี้ต้องได้เขียนเลขสาม และอันนี้เดสิเขียนเลขหยัง ให้พวกหลานนับตามจำนวนเด้อ อ่า ตัวนี้ มีจักอันให้พวกหลานนับใส่เด้อ อ่า สำหรับบทเรียนเฮามาฮอดนี้เบิดเพียงเท่านี้ อ่า เป็นวิชาคณิตศาสตร์เนาะ อันนี้อย่าลืมว่าให้พวกหลานนับจำนวนรถมีจักคัน อันนี้มีจักคัน หลักๆบทเรียนบทนี้ให้พวกหลานเขียนจำนวนตัวนี้ เลขใหญ่แบบนี้ให้มันสุดแถวเด้อ อ่า สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ชั่วโมงนี้มาฮอดนี้เบิดเพียงเท่านี้ ถ้าพวกหลานบ่เข้าใจถามครูได้ ขอขอบใจ